วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าสาวเช้าเที่ยงของเราคุณนิวค่ะ ขอบคุณสำหรับภาพ before ด้วยนะคะ สไตล์การแต่งหน้าลุคแรกคุณนิวก็จะเลือกเป็นแบบเกาหลีนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบ dolly eye แล้วก็โทนชมพูให้เข้ากับชุดไทยนะคะ ด้วยความที่คุณนิวเป็นคนที่มีผิวละเอียด แล้วก็อาจจะมีความแบบแห้งนิดนึง รวมถึงมีสิวบริเวณคางนะคะเมย์ก็เลยต้องบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยมีการแต่งตาก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นที่หลังนะคะสำหรับการแต่งคิ้วลุคแรกนะคะ เมย์ก็จะเน้นปัดขนคิ้ว แล้วก็ค่อยๆใช้สีฝุ่นระบายเบาๆ แล้วก็ค่อยสถิตเส้นคิ้วนะคะทำให้หน้าดูหวานดู soft ลงนะคะ ใครที่อยากแก้ปัญหาเรื่องตาตกนะคะ ก็สามารถทำคิ้วให้ตั้งขึ้น แล้วก็วาดคิ้วให้มีทรงที่ตรงมากขึ้น ก็จะทำให้ช่วงตาดูตกน้อยลงด้วยค่ะ ส่วนปากเมย์ก็จะทาเป็นลิป matte ก่อน เพื่อที่จะให้ปากเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไล่สี ombre ได้สวยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเมย์ก็จะให้คุณนิวเช็คหน้าและผมก่อนนะคะ ว่าอยากปรับอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากให้ปรับก็คือสามารถบอกได้เลยนะคะ เพราะว่าเมย์แล้วก็พี่พลอยช่างผมเนี่ยอยากให้เจ้าสาวชอบที่สุดแล้วก็มั่นใจที่สุดค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็ยิ่งสวยเลยค่ะ วันนี้เราเสร็จก่อนเวลานะคะ ก็เลยมีเวลาได้ถ่ายรูปเล่นกันหลายรูปเลยค่ะ แล้วก็พี่ช่างภาพก็มีเวลาเข้ามาถ่ายรูปด้วยค่ะ บ่าวสาวน่ารักมาก แล้วเราก็ลงไปเช็คที่หน้างานกันต่อนะคะ ระหว่างนี้ก็จะเป็นช่วงที่ช่างภาพกำลังถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมารอ touch up นะคะ แล้วก็การ touch up เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น 45 นาทีที่ต้องเร่งนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็คือลุคนี้ก็สวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะมีความเข้มขึ้นแล้วก็มีความเป็นแบบฟอสอจีนมากยิ่งว่าที่เจ้าสาวท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมทักมาหาเมย์ได้นะคะ